I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปลุ้นสามนักเตะลิเวอร์พูลฟิตทันดวลลีดส์ยูไนเต็ด เช็คฟิตสามแข้งแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับไปฟังเจอร์เก้นคล็อปพูดถึงความพร้อมของทีมก่อนเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดพร้อมเชื่อคู่แข่งจะทำผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกได้ดีอย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าหงส์แดงยังต้องรอเช็คความฟิตของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมเชดันเชกิลีปีกสวิตเซอร์แลนด์และคอสตาสซามิกัสแบ็กซ้ายคนใหม่ก่อนเกมเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดสนามในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ กุนซือชาวเยอรมันนะครับเปิดเผยในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังโดนถามถึงเรื่องความฟิตของนักเตะทั้งสามรายดังกล่าว ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้นที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายพวกเขาทุกคนลงซ้อมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ดังนั้นเราจะรอทำการตัดสินใจแต่มันก็ดูดีมีแนวโน้มที่ดีนักเตะหลายรายพร้อมลงเล่นทำให้บางคนอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมแม้พร้อมก็ตาม พร้อมกันนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปยังพูดถึงเตียโก อัลคันตาร่ากองกลางเบเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวอย่างหนักกับหงส์แดงในช่วงหลังนี้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆขณะที่ลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่ใหญ่แต่นอกเหนือจากนั้นผมก็ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกโชคร้ายที่ผมไม่สามารถยุติข่าวลือได้ นอกจากนั้นนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ยังพูดถึงลีดส์ยูไนเต็ดนะครับว่าจะทำได้ยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพวกเราไม่พร้อมแล้วแล้วก็เราจะมีปัญหาแน่นอนพวกเขามีความสดและพร้อมลุยอย่างไรก็ตามเราก็เช่นเดียวกันดังนั้นเราก็จะต้องมารอดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร วันนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือห้าทุ่มครึ่งนะฮะ สถิติที่รอลิเวอร์พูลทำลายล้างในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ลิเวอร์พูลทำไป แปดสิบเก้า และ แปดสิบห้า ประตูในสองซีซั่นที่ผ่านมาส่งผลให้ยิงรวมกันในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ลูกส่งผลให้ต้องการอีกเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด ประตูเท่านั้นก็จะกลายเป็นทีมที่สามในศึกพรีเมียร์ลีกและในประวัติศาสตร์ที่ยิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ประตูต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล สอง เจอร์เก้นคล็อปพาลิเวอร์พูลจบฤดูกาล สองพันสิบแปดถึง สองพันสิบเก้า ด้วยคะแนน เก้าสิบเจ็ด แต้มนะครับและ เก้าสิบเก้า แต้มในซีซั่นที่ผ่านมาทำให้พวกเขามีโอกาสเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ในศึกพรีเมียร์ลีกที่เก็บได้เกิน เก้าสิบ คะแนน สาม ฤดูกาลติดต่อกัน สาม หากลิเวอร์พูลเก็บได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนขึ้นไปในซีซั่นหน้าก็จะทำลายสถิติของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคยทำเอาไว้ หนึ่งร้อย คะแนนเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด สี่ โมเมดซาลาห์ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว เจ็ดสิบสาม ประตูตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ส่งผลให้ต้องการอีกเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ลูกเท่านั้นก็จะทะลุ หนึ่งร้อย ประตู และหากทำได้ก็จะกลายเป็นนักเตะคนที่ สี่ ของหงส์แดงที่ซัดในศึกพรีเมียร์ลีกถึงหลักร้อยต่อจากล็อบบี้ฟาวเลอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สตีเวนเจอราร์ด หนึ่งร้อยยี่สิบ และไมเคิลโอเว่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ห้า ซาลาห์ได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สอง สมัย หากซีซั่นหน้าทำได้อีกก็จะทำให้เทียบเท่าสถิติของอลัน ชิลเลอร์ สาม สมัย และไลจี้ เทอร์รี่ เองรี สี่ สมัย สุดท้าย หก ซาดิโอ มาเน่นะครับยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้ว แปดสิบสี่ ประตู โดย หกสิบสาม ลูกเกิดขึ้นตอนมาอยู่กับลิเวอร์พูลทำให้ในตอนนี้ต้องการอีกเพียงแค่ สาม ลูกก็จะแซงเฟอร์นันโด ตอเรส หกสิบห้า ประตู และ เจ็ด ลูกก็จะแซงลุยส์ ซัวเรส หกสิบเก้า ประตูนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปย้ำชัดหงแดงซื้อแน่ถ้าเจอแข้งที่เหมาะสมกับทีม เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลครับออกมายืนยันหนักแน่นว่าถ้าทีมของตนพบผู้เล่นที่เหมาะสมสโมสรก็จะเซ็นสัญญากับพวกเขาในทันที ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหงแดงเพิ่งจะได้นักเตะใหม่เข้ามาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคอสตาส ซามิกาสแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติกรีซโดยตลาดนักเตะจะปิดตัวลงแล้วในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ ต่อคำถามจาก Sky Sports นะครับที่ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะปรับปรุงทีมที่ได้ เก้าสิบเก้า คะแนนเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้ยังไงโดยนายใหญ่ชาวยองก็ตอบว่าตั้งแต่ผมมาทำงานที่นี่ก็ไม่มีสักตลาดเลยที่ผมคิดว่าถ้าเราไม่มีผู้เล่นคนนี้เราจะเริ่มต้นฤดูกาลไม่ได้ มันไม่ใช่ครั้งเดียวเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีถ้าสามารถนำใครสักคนเข้ามามันจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆและถ้าเราทำไม่ได้เราก็ยังมีเหล่านักเตะที่ดีอยู่มากอยู่ภายในทีม มันเหมือนกับละครอยู่เล็กๆกับการทำธุรกิจในตลาดรอบนี้แต่ตลาดหลายปีที่ผมอยู่ที่นี่มันก็เหมือนเดิมเสมอนั่นแหละครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องกันเสมอเราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่แตกต่างกันหนึ่งคือการค้นหาผู้เล่นอีกหนึ่งก็คือการมีเงินและทั้งหมดกับสิ่งเหล่านี้แต่ผมอ่านข่าวเมื่อเช้าว่าใครบางคนเห็นภาษากายของผมที่กำลังวิตกกังวลหรือโกรธหรืออะไรทำนองนั้นมันน่าสนใจนะมันเริ่มเร็วมากขึ้นกับการตัดสินใจภาษากายของผมผมว่ามันจะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้เมื่อเราแพ้ทุกคนจะเห็นว่าผมยังคงเป็นคนอารมณ์ดีในตอนที่ผมอยู่ในห้องแถลงข่าวเมื่อเราชนะแต่นี่ยังเร็วเกินไปเรายังไม่ได้ลงเล่นเลย ต่อคำถามที่ว่านะฮะถ้ามีผู้เล่นที่เจ๋งและสามารถซื้อได้สโมสรจะลงมือทำหรือไม่มันเป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่และก่อนหน้านี้ใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่จะได้รับมันเป็นแบบนั้นอยู่เสมอผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเซอร์ไพรส์ในตอนนี้มันถึงไม่ได้มีอะไรใหม่เกือบทุกอย่างที่เราได้รับเราใช้จ่ายถ้าเราต้องทำถ้าไม่เราก็ไม่ทำเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเอาเงินไปโยนทิ้ง เมื่อผมพูดถึงความยากลำบากที่เราต้องเผชิญในตอนนี้ผู้คนอาจจะคิดว่าจริงดิในโลกของฟุตบอลก็ได้เหรอใช่น่าเซอร์ไพรส์ที่ในวงการฟุตบอลก็ด้วยความไม่แน่นอนหมายถึงความไม่แน่นอนสำหรับทุกคนมันต้องเข้ากับคนในกลุ่มจากอิทธิพลจากภายนอกการเสริมทัพช่วยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเราสามารถหาผู้เล่นที่เหมาะสมได้มันอาจจะเกิดขึ้นถ้าไม่มันก็จะไม่เกิดขึ้น วิเคราะห์ลิเวอร์พูลปะทะลีดส์ยูไนเต็ดเปิดหัวในศึกพรีเมียร์ลีก หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนนี้โดยเริ่มแข่งนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือห้าทุ่มครึ่ง ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับประจำวันเสาร์ที่สิบสองกันยายนคู่นี้น่าสนใจหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทีมน้องใหม่แต่ดีกรีแชมป์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด เริ่มทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เกมนี้เจอกันครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องรอเช็คความฟิตจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับว่าจะพร้อมลงบู๊ได้หรือไม่แต่ล่าสุดนะครับเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะได้ลงเล่น แต่จะไม่มีอเล็กออกเล็กชมเลนแน่นอนที่ยังเจ็บลงเล่นไม่ได้ โดยคาดการณ์กันว่ากองกลางนะครับจะส่งฟาบิโยประสานงานกับนาบีเกตาจอร์จินโยวานิดุมส่วนแนวรุกก็ยังเต็มไปด้วยสามประสานนะครับนำมาโดยโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโน ขณะที่มาเชโล ปิเอลซานะครับกุนซือของลีดจะจัดทัพได้อย่างสบายใจเลยนะครับเพราะเขาไม่มีนักเตะที่เจอปัญหาการบาดเจ็บเลยเตรียมส่งเควิน คัสวินฟิลิป กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษนะฮะคุมในแดนกลางส่วนในแนวรุกก็มีแจ็คฮาริสันเฮนเดอร์คอสตัสและดาวยิงทีมชาติสเปนอย่างโรดิโกโมเรโร เจ้าของค่าตัวสุดแพงของสโมสรลงล่าตะข่ายแชมป์เก่านะครับ เรามาดูบทวิเคราะห์คู่นี้กันหน่อยน่าจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนเพราะเป็นการดวลกันระหว่างเกมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยหงส์แดงลิเวอร์พูลก็หวังที่จะออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูเพื่อเดินหน้าป้องกันแชมป์ส่วนลีดก็หวังเล็กๆว่าจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้เช่นเดียวกัน โดยต้องการเก็บหนึ่งแต้มก็ยังดีอย่างไรก็ตามเมื่อดูจากภาพรวมและขุมกำลังทั้งสองทีมนั้นค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมากเพราะนักเตะของลีดอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะในการเล่นให้เข้าขากันทำให้เกมอาจติดติดขัดขัดส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนและรู้ใจกันอยู่แล้วผมเชื่อว่านะครับการพบกันทั้งสองทีมนะฮะลิเวอร์พูลจะเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้สำเร็จ โดยผลทำนายไว้นะครับแอดมินทำนายลิเวอร์พูลจะชนะลีดยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็แฟนๆเชิญร่วมสนุกในการทายผลคู่นี้มาเลยนะครับส่วนแอดมินคิดว่าลีดยูไนเต็ดไม่ใช่คู่ต่อกรของลิเวอร์พูลนะครับและลิเวอร์พูลจะสร้างสถิติด้วยการเปิดหัวพรีเมียร์ลีกด้วยการชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับให้สกอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไร เชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และก็อย่าลืมนะฮะ เรามีคลิปไฮไลท์ทุกคู่ที่เตะกันวันนี้ของศึกพรีเมียร์ลีกเป็นลิขสิทธิ์ที่ถูกกฎหมายนะครับ ไปติดตามช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลไว้นะฮะ พวกท่านจะได้ชมหลังจากบอลเตะก็เอามาให้ชมกันเลยนะครับ ตัดกันมาให้ดูสดๆเลยนะฮะ ไม่ต้องไป ยุ่งยากหรือว่ารอนะครับ เดี๋ยวแอดมินจัดให้นะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
I can't do this without your stories. They come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.